สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะจะเป็นการแนะนำวิธีการบันทึกข้อมูลนะคะ หรือว่าสร้างไฟล์งานนะคะ ของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision รุ่น จี ที สองศูนย์ห้า นะคะ เราไปชมคลิปวิดีโอใช้งานพร้อมๆกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับการสร้างชื่อไฟล์งานของกล้อง Total Station ยี่ห้อ Precision จี ที สองศูนย์ห้า นะคะ หลังจากที่เราเซตค่าตัวกล้องเรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เราไปที่ปุ่มเพจค่ะ เปลี่ยนหน้าเพจให้เป็นหน้าที่สองนะคะ สังเกตให้ดูตรงตัว P ตรงนี้นะคะ ตอนนี้ยังเป็นหน้าที่สามอยู่ค่ะ กดหนึ่งครั้งจะเป็นหน้าที่หนึ่งนะคะ กดอีกหนึ่งครั้งจะเป็นหน้าที่สองค่ะ ให้เรากดเลือกที่ เอฟ สี่ นะคะ อาร์ อี ซี นะคะ หรือว่า Record ค่ะ ค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ก็ให้เราทำการตั้งชื่อไฟล์งานได้เลยนะคะ ตรงปุ่ม เอส เอฟ ที หนึ่งครั้งนะคะ เราจะสามารถพิมพ์เป็นตัวอักษรได้นะคะกดปุ่ม เอส เอฟ ที อีกหนึ่งครั้งนะคะ จะเปลี่ยนเป็นตัวเลขนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เมื่อเราตั้งชื่อไฟล์งานเรียบร้อยแล้ว ให้เรากดที่ปุ่มตรงนี้นะคะ หรือว่าปุ่ม อี เอ็น ที หรือว่า Enter นะคะ ตรงนี้นะคะ หน้าจอจะแจ้งแล้วว่าให้เราเราต้องการที่จะ create new job หรือเปล่านะคะ ให้เรากด เอฟ สี่ ค่ะ ตอบ yes นะคะค่ะ ถ้าเราต้องการทราบนะคะว่าไฟล์งานที่เราสร้างเมื่อกี้อยู่ที่ไหนนะคะ ให้เรากดตรงนี้นะคะ อี เอส ซี นะคะ กดอีกครั้งนะคะ ให้ให้เราเลือกที่ เอฟ สาม นะคะ เอ็ม อี เอ็ม หรือว่า Memory นะคะ ให้เลือกที่หมายเลขหนึ่งนะคะ Job ค่ะ ให้สังเกตตรงนี้นะคะ ก็ตรงนี้จะเป็นไฟล์งานที่เราสร้างใหม่เมื่อสักครู่นะคะ ส่วน ศูนย์หนึ่ง ตรงนี้จะเป็นไฟล์งานที่เราเคยสร้างมาแล้วนะคะ แล้วเราก็มีเก็บ record ข้อมูลไปสองจุดนะคะค่ะ เดี๋ยวเราจะลองยิงเก็บค่าพิกัดในไฟล์งานที่เราสร้างเมื่อสักครู่นะคะ ให้เรากดตรงหน้าเพจนะคะ เลื่อนไปเป็นหน้าที่สามนะคะ เลือกที่ เอฟ สาม ค่ะ เมนูค่ะ เดี๋ยวเราจะใช้เป็นโปรแกรม Coordinate นะคะ ในการยิงเก็บค่าพิกัดนะคะ กดที่เลขหนึ่งหรือว่ากดที่ Enter ได้เลยนะคะ อันนี้เราจะกดที่ปุ่มเลขหนึ่งนะคะ ค่ะ เราได้ทำการเก็บค่าพิกัดจุดตั้งกล้องและค่าพิกัดจุด backsight ไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ให้เรากดที่ปุ่มหมายเลขหนึ่งได้เลยค่ะให้กดที่ เอฟ สี่ โอ บี เอส นะคะ กดที่ เอฟ หนึ่ง ค่ะ อาร์ อี ซี หรือว่า Record นะคะ ให้เราสังเกตตรง อาร์ อี ซี ตรงนี้นะคะ จะสังเกตว่าจะเป็นไฟล์งานที่เราสร้างเมื่อสักครู่แล้วนะคะ ให้เราทำการกด เอฟ สี่ โอเคได้เลยค่ะ ค่ะ และนี่ก็จะเป็นวิธีการสร้างไฟล์งานใหม่แล้วก็เซฟไฟล์งานลงไฟล์งานที่เราสร้างไว้นะคะ ค่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ สนใจเยี่ยมชมตัวกล้องนะคะ หรือว่าอุปกรณ์เสริมของกล้องสำรวจนะคะ สามารถเข้ามาเยี่ยมชมได้ที่โชว์รูม พีนัมเบอร์วัน นะคะ ร้านของเราค่ะ ตั้งอยู่ในโครงการบิโซ ซอยบางนาตราด ยี่สิบสาม โทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สาม สี่ ห้า สี่ สอง นะคะ หรือสามารถแอดไลน์เข้ามาร่วมพูดคุยกันนะคะ ที่ แอส ไอ เก้า เก้า แปด พี หนึ่ง ค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ